Container Showcase รีวิว ตู้สำเร็จรูป สไตล์บ้านสำนักงาน รูปแบบรีสอร์ทแบบมีห้องน้ำภายใน ขนาดใหญ่ สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ สอง ใบนะครับที่เตรียมจัดส่งที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาครับ ซึ่งเป็นงานสั่งผลิตนะครับ รายละเอียดของตัวตู้กันก่อนครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่นะครับทั้งสองใบจะเหมือนกันดังนั้นผมขออนุญาตพามารีวิวที่ใบนี้นะครับแค่ความแตกต่างของประตูและหน้าต่างที่สลับด้านกันครับ ตัวตู้ครับเป็นตู้ประกอบใหม่ขนาดความกว้างอยู่ที่ สาม เมตร ยาว หก เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ นี่คือด้านกว้างนะครับ สามจุดศูนย์ เมตร และก็ยาวด้านข้างครับ หกจุดศูนย์ศูนย์ เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ ครับ โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม แล้วก็ถูกพ่นทับด้วยสี powder coat นะครับ เป็นสีอบนะครับ ตัวนี้ powder coat สีขาวครับ แล้วก็ตัวตู้สามารถซ้อนกันได้ สอง ชั้นนะครับ มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้าย แล้วก็มีรางระบายน้ำนะครับ เวลาซ้อนกันเนี่ยก็สามารถยกซ้อนในรูปแบบลักษณะวางคู่ขนานกันได้ครับผม รายละเอียดของตัวตู้กันต่อครับ ตัวตู้ครับผนังจะเป็นผนัง Isowall นะครับ ซึ่งลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีภายในแผ่นเหล็กเคลือบสีภายนอกพร้อมฟิล์มกันรอย และตรงกลางจะเป็นฉนวนกันความร้อน ฉนวนตัวนี้เรียกว่าโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานการส่งออกนะครับตัวนี้ แล้วก็เรามีฟิล์มหุ้มให้ทั้งภายในภายนอกนะครับ อันนี้สามารถแกะออกได้นะครับตัวนี้นี่ครับนี่คือฟิล์มนะครับ ทั้งภายในภายนอกมีให้หมดนะครับ ไว้เพื่อสำหรับกันรอยครับ ตัวตู้รุ่นนี้นะครับ ลูกค้าสั่งผลิตเป็น หนึ่ง ประตูใหญ่นะครับ จะเห็นว่าเป็นประตูนะครับ ด้าน สาม เมตรนี่จะเป็นประตูขนาดกว้าง สอง เมตร สูง สองเมตรห้าเซนนะครับ เป็นประตูบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนพร้อมมุ้งลวดภายในครับ ส่วนด้านขวามือที่เป็นด้าน หกจุดศูนย์ เมตร ตัวนี้จะมีหน้าต่างปกติจะมีให้ สอง อันนี้ลูกค้าเพิ่มหนึ่งนะครับ จะเป็น สาม ชุด เป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับพร้อมเหล็กดัดให้ ตู้ใบนี้มีห้องน้ำขนาดใหญ่ภายในนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนตัวพัดลมดูดอากาศครับจะเป็นฮาตาริขนาด แปด นิ้วครับ จุดต่อไฟภายนอกแบบกันน้ำตัวผู้ตัวเมียนะครับ พร้อมสายกาวแล้วก็แท่งกราวครับ อันนี้เป็นแบบกันน้ำทั้งหมดนะครับ หน้าต่างก็จะเป็นบานเลื่อนสลับให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านหลังครับ ที่เป็นด้าน สามจุดศูนย์ เมตรอีกหนึ่งฝั่ง จะเป็นตำแหน่งของระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกนะครับ ก็คือสามารถจำน้ำภายนอกและระบบใช้งานได้ทันทีครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งของพัดลมดูดอากาศในห้องน้ำครับ ขนาด หก นิ้วของฮาตาริ แล้วก็ตำแหน่งการติดตั้งแอร์ครับ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ อันนี้เป็นของ Central Air นะครับ ตัวนี้ลักษณะการติดตั้งจะติดด้านบนนะครับ ยึดกับโครงตู้แล้วห้อยลงมา แล้วก็นี่คือระบบท่อทั้งหมดนะครับ ส่วนด้าน หกจุดศูนย์ เมตรหนึ่งฝั่ง จะเป็นด้านทึบของตัวตู้ครับ คือเวลานี้ลูกค้าน่าจะนำมาชนกันนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะกำหนดตำแหน่งประตูหน้าต่างได้ครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้ทั้งหมดครับ ผนังนะครับจะเป็น Isowall หลังคาเป็นแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับ ก็คือจะเป็นฝ้าเมทัลชีทหนึ่งชั้น ฉนวนกันความร้อนแล้วก็หลังคาเมทัลชีทครับผมอยู่ด้านบนอีกครั้งหนึ่งครับ รายละเอียดภายนอกครบถ้วนนะครับ มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ขออนุญาตปิดประตูนะครับ เนื่องจากว่าตู้มีฉนวนกันความร้อนทั้งผนังและหลังคาแล้ว เวลาเปิดแอร์เขาจะเก็บความเย็นนะครับกันร้อนเก็บเสียงแล้วก็ไม่ลามไฟได้ครับตัวนี้ สวิตช์ทางเข้าครับ แล้วก็มีปลั๊กคู่กาวนะครับ เป็นของฮาโก้สวิตช์ทางเข้าจะควบคุมหลอดไฟ แอล อี ดี ของฟิลิปจำนวน สอง หลอดและพัดลมดูดอากาศฮาตาริครับ test ปิดครับ test เปิดครับ ปลั๊กคู่กาวมีด้านทางเข้านะครับ ตรงนี้ให้ หนึ่ง ชุดครับ แล้วก็ฝั่งด้านไกลตรงนี้นะครับ ใต้ตู้ควบคุมอีก หนึ่ง ชุดครับ เลื่อนมาด้านบนครับ ตู้ควบคุมเป็นของเลเซอร์พร้อม main circuit แล้วก็ circuit นะครับตัวนี้ แล้วก็พัดลมดูดอากาศฮาตาริครับ หน้าต่างบานเลื่อนสลับนะครับ พร้อมเหล็กดัดครับ ปกติมีให้ สอง นี่ลูกค้าเพิ่มอีก หนึ่ง ชุดครับ พื้นครับเป็นโครงสร้างเหล็กซิงค์ปลอดสนิม แล้วก็ถูกปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา สิบแปด มิล แล้วก็ปูทับหน้าด้วยกระเบื้องยางแผ่นนะครับ แล้วก็มีคิ้วเนี่ยครับการกระแทกให้รอบตู้แล้วนะครับ ตัวนี้ อย่างที่ผมแจ้งไปครับตำแหน่งต่างๆเนี่ยสามารถสลับได้ตามความต้องการการใช้งานนะครับ ตัวนี้ครับจะมีห้องน้ำภายในขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสามเมตร ตำแหน่งลูกค้าระบุมาเครื่องปรับอากาศให้ติดตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางเข้าครับจะมีรีโมทเครื่องปรับอากาศ แล้วก็สวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็สวิตช์ปิดเปิด ระบบไฟฟ้านะครับ เป็นของฮาโก้นี่ครับ นี่คือเดี๋ยวผมเปิดนี่ให้ก่อนนะครับปุ๊บอ่ะมาดูรายละเอียดภายในห้องน้ำครับ นี่ประตูทางเข้าเมื่อผมเปิดเข้ามาสักครู่นะครับเดี๋ยวเปิดนะครับนะฮะนี่นะครับตำแหน่งการเดินท่อแอร์ครับ หลอดไฟครับเป็น แอล อี ดี ของ Philips พัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด หก นิ้ว พื้นครับเป็นกระเบื้องแกรนิโต สามสิบคูณสามสิบ ปูสูงขึ้น หนึ่ง แถวนะครับ แล้วก็มีระบบระบายน้ำให้ ส่วนตัวนี้ครับจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เป็นของชาร์ป แล้วก็ rain shower พร้อมฝักบัวอาบน้ำที่ใส่สบู่ครับ อ่างล้างหน้าพร้อมเคาน์เตอร์ครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็จะเป็นตัวของสุขภัณฑ์ครับนะฮะก็มีครบถ้วนแล้วนะครับ ฝักบัวชำระนะครับ แล้วก็ที่ใส่กระดาษทิชชู่ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวหน้าต่างที่เพิ่มอีกหนึ่งชุดครับ นี่คือรายละเอียดภายในนะครับ ผนังกันเชื้อราอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้อาบน้ำอะไรได้ตามปกติครับ เพราะมันเป็นผนังไอโซวอลครับ มาดูที่ระบบหลังคาครับ หลังคาเป็นระบบ สอง ชั้นนะครับ จะเป็นฝ้า หนึ่ง ชุดนะครับ ด้านบนฝ้าเนี่ยจะเป็นฉนวนกันความร้อน แล้วก็ด้านบนอีกครั้งหนึ่งนี่จะเป็นหลังคาเมทัลชีทครับ นี่คือรายละเอียดภายในทั้งหมดนะครับ สรุปนะครับภายในตู้รุ่นนี้มีห้องน้ำขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสามเมตร พร้อมสุขภัณฑ์ต่างๆ ครบชุด เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็เครื่องปรับอากาศ สวิตช์ไฟ ปลั๊กไฟ พัดลมดูดอากาศ หลอดไฟ ฉนวนกันความร้อนนะครับ ประตูพร้อมมุ้งลวดนะครับ ตัวนี้มีให้ครบหมดแล้วนะครับ นี่คือรายละเอียดของทั้งสองตู้นะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท แอส ไอ Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม ตู้สำเร็จรูปรูปแบบบ้านรีสอร์ทแบบมีห้องน้ำขนาดใหญ่ภายในฟรีแอร์สวัสดีครับ ขอบคุณครับ